Welcome to the real world.
นี่ครับเช้าๆมาดื่มน้ำเลยวันนี้ผมขี้เกียจใส่แก้วละ น้ำหอมมันเหลือเยอะเกินอะ <laughs> แล้วผมไม่ค่อยได้ใช้ก็ เวลาไป วิ่งก็เลยใช้น้ำหอมตัวนี้ก็แล้วกันนะครับแว่นกันแดดก็คือแว่นกันแดดจะมีข้อดีก็คือทำให้เราโฟกัสการหายใจการวิ่งอะไรได้มากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าแบบตาเราไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นไงและอีกอย่างนะก็คือแบบกันแสงแดดจากตาเนาะเพราะว่า เวลาโดนลมหรือว่าแสง UV อะไรเยอะๆมันก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะครับอีกอย่างก็คือการแบบเราย่นหน้าผากอะเวลาแบบแดดแรงๆเนาะเราจะแบบ ทำอย่างเงี้ยทำให้หน้าของเรามันแก่เร็วนะครับเนี่ยเวลาเราขมวดคิ้วแบบแดดมันแรงๆอ่ะแต่เวลาเราใส่ก็คือทำหน้าปกติเลยนะผมไม่ต้องขมวดคิ้วเลยเนาะต่อมากันแดดนะครับผมก็ใช้กันแดดที่ผมแนะนำมาตลอดเลยนะครับว่าแบบแนะนำให้ใช้กันแดดทุกวันเลยนะครับจะช่วยรักษาผิวหน้าของเราให้ดีเยอะเลยนะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาวิ่งตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม ฝุ่นเริ่มลดลงแล้วผมก็มีเวลาออกมาวิ่งบ้างแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็คือจะทำแบบว่า งานภายนอกอีกแล้วนะเมื่อวานก็คือพี่ชายบวชใช่ไหมทั้งวันเลยนะผมไม่ได้ทำ เกี่ยวกับเพื่อที่จะให้เราไปสู่เป้าหมายของเรานะแล้วก็วันนี้ก็คือมีงานศพนะผมก็ต้องไปช่วยอีกนะซึ่งเมื่อตอนเด็กๆผมไม่กล้าที่จะไปช่วยเลยนะผมก็คือเราอยู่ใน comfort zone ของเราหนึ่งอย่างแล้วแล้วก็ เราคิดไปเองนะครับผม คิดไปเองว่าเฮ้ยถ้าไปช่วยแล้วเราจะโดนคนนินทาไหมคนมองอะไรแบบนี้ครับทำตัวไม่ถูกคือคิดมากเกินไปอะครับแล้วก็คิดเกินกว่าเหตุที่มันควรจะเป็นเนาะอันนี้ก็คือผมเข้าใจทุกคนนะที่กำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นคนที่ introvert นะครับเมื่อก่อนผมก็แบบไม่กล้าไปไหนเลยนะไม่กล้าออกงานเลยต่างๆเลยนะครับผมเอ้ยช่วยงานดิไม่ใช่ออกงานก็มาตอนนี้ก็ไปช่วยได้แล้วผมไปแบบชิลๆแล้วนะคือไม่คิดเลยมากแล้วแหละครับหลังจากที่ผมฟังพอดแคสต์แล้วก็ได้ไปเรื่อยๆนะคือเรื่องแบบเนี้ยมันต้องฝึกเรื่อยๆนะผมเริ่มขั้นตอนแรกก็คือต้องเริ่มลงมือทำเลยนะก็เริ่มลองไปช่วยสักงานดูแต่ผมไม่แน่ใจว่าคนที่อยู่ในเมืองมีแบบนี้ไหมครับแต่อันนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆก็ได้ไปช่วยกันแบบนี้แหละครับเวลามีงานอะไรต่างๆนะครับผมจากสิ่งเล็กๆเริ่มเข้าสังคมที่คนไม่เยอะๆก่อนดูนะครับผมเราต้องฝึกไปเรื่อยๆสถานการณ์ต่างๆมันไม่เหมือนที่เราคิดเลยนะคือเอาจริงๆอ่ะมันไม่มีใครสนใจเราหรอกครับมันก็อาจจะมีบ้างแต่คือเขาไม่ได้สนใจเราขนาดนั้นอ่ะเราคิดไปเองนะว่าคนจะดูเราแล้วก็แบบนินทาเรามันก็กลับเป็นข้อดีซะงั้นนะครับที่ผมกล้าไปช่วยงานเนาะเพราะว่าเราก็ได้รู้จักคนเยอะยิ่งขึ้นได้เปิดสังคมทำให้ตัวของเรามีความกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นกล้าเข้าสังคม ก็จะประมาณนี้เนาะคือที่จริงอ่ะมันมีเหตุผลอะไรหลาย ๆ อย่างเยอะเลยนะ ก็แรก ๆ อยากให้ท่านผู้ชมลองแบบคนที่ยังไม่กล้านะครับออกจาก comfort zone ของเราลองไปดูนะครับผมปกติเลยครับเรื่องของความกลัวเนาะอย่างเช่น การขายของอะไรพวกเนี้ยไปขายของที่ตลาดผมก็ยังมีความกลัวอยู่บ้างนะผมก็เข้าใจทุกคนนะครับเพราะงั้นก็สู้ต่อไปเนาะลองเปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ ไปวิ่งต่อละ
พูดแบบให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ เมื่อไรก็ตามครับที่คุณต้อง
นี่ครับ หลังจากไปวิ่งมาอาบน้ำเสร็จแล้วก็จะมาฟังพอดแคสต์นะครับผมของช่องสมองไหลนะครับก็คือช่องนี้ผมแนะนำมากๆเลยนะ คือเป็นช่องที่แบบสอนเรื่องการเงินของเรา คือส่วนใหญ่ใช่ไหมที่ผมฟังพอดแคสต์จะฟังแนวแบบช่อง The Library ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับ ปรัชญาชีวิตความคิด mindset อะไรต่างๆนะผมแต่ว่าช่องสมองไหลก็คือจะเป็นอีกแนวหนึ่งก็จะเป็นแนวของการแบบธุรกิจการเงินการขายของอะไรประมาณนี้นะครับมันจะแยกกันเลยคือมันดีทั้งสองช่องเลยนะผมดีแบบดีมากๆอ่ะทั้งสองช่องดีคนละแบบนะครับคือถ้าเราอยากจะรู้เรื่องการเงินก็มาช่อง สมองไหลนะครับผมก็ยังมีอีกหลายช่องเลยนะไว้ผมจะมาแนะนำช่องใหม่ๆอีกนะครับผมโอเคขอฟังแป๊บนึง
ทำงานเพื่อหาเงินมาจ่ายหนี้แล้วก็ค่าใช้จ่ายคงที่ของคุณในแต่ละเดือน
Use AI tools like Canva or ChatGPT to create a unique logo, username, and bio. Step 2, use viralfinder.com to find viral content in that.
You have got to fight for a different outcome for you and your dreams. This is not the end. This is your new. You might not see it right now, but all this crap you're dealing with now, you don't become a beast when all is going well. There has darkness. This unyielding drive is what separates the victor strength of your response. It doesn't matter how cautious or careful you are. Doing on Monday, on Tuesday, on Wednesday, you know precise. You turn your tragedy into triumph, because that's what winners do. Their goals, their visions, and turn them into action.
I guarantee you, you're going to be stronger than you ever thought possible.
I didn't come this far to just break down and lose now. I'm a winner. I'm going to win. I'll do whatever the hell it takes to get through this.
Her or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that.
Hold on. I don't care how long it takes you to finish school.
วันนี้ออกมาวิ่งตอนเย็นนะตอนเช้าเราไม่ได้วิ่งเนาะก็ มาวิ่งตอนเย็นแล้วกันแล้วก็เมื่อกี้ฝนเพิ่งตกนะ วิวแบบสวยมากบรรยากาศดีเลยนะผมก็ ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับวันนี้ ขอวิ่งก่อนนะครับ โอเคครับก็ตอนนี้วิ่งเสร็จแล้วนะครับผมวันนี้วิ่งไปประมาณ2กิโล500เมตรนะครับก็ไม่ได้วิ่งนานหรอกช่วงนี้ก็แบบวิ่ง2กิโลก็แบบเหนื่อยมากๆแล้วนะเดี๋ยวเราฝึกกันไปต่อเรื่อยๆเลยนะครับผม
เจ้าชายน้อยครับ หนังสือเล่มนี้ผมมีโอกาสได้อ่านในตอนเด็กๆ แล้วตอนช่วงก่อนหน้านี้ผมก็มีโอกาสได้กลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ทุกท่านเชื่อหรือเปล่าว่าบทเรียนในหนังสือเล่มนี้ไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานขนาดไหน หนังสือเล่มนี้ก็จะยังสามารถทำให้เราได้กลับมาระลึกถึงตัวตนที่เราอยากจะเป็นได้ทุกครั้งครับ
ตื่นมาเช้าๆก็น้ำเปล่านะครับ ก็มีคนถามเข้ามาว่าผมใช้อะไรบำรุงหน้าบ้างนะครับผมคือมันก็ไม่ได้ดีแบบขนาดนั้นหรอกครับนี่ครับตอนนี้มันก็มีสิวมีรอยเยอะเลยนะที่ผมใช้ก็คือจะเป็น อะไรก็ได้นะแต่ว่าเป็นมอยเจอไรเซอร์แล้วก็กันแดดจะมี2ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะแบบทามอยเจอไรเซอร์ มันคือแบบทำให้ผิวหน้าของเราชุ่มชื้นนะครับ ทำให้หน้าของเราไม่แห้งนะครับ ประมาณนี้เนาะพอทามอยเจอไรเซอร์เสร็จก็เราจะทากันแดด กันแดดก็คือเป็นของอะไรก็ได้นะ ไม่ต้องเหมือนผมนะ อันนี้ก็ผมก็ลองใช้หลาย ๆ ตัวนะ เมื่อก่อนก็ใช้เคียโนตอนนี้ก็มาใช้มิซูมิ คือลองไปเรื่อยๆแหละครับ ลองใช้แล้วก็เลือกดูว่าอันไหนที่เราไม่แพ้เราก็ใช้อันนั้น ไปเลยก็ได้นะครับ กันแดดก็ทาเยอะๆเลยนะ เพราะว่าแบบทุกวันอะเราต้องเจอแสงแดดอยู่แล้ว ถึงไม่เจอก็เจอแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะผมนี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับการดูแลผิวหน้าของผมนะ เช้านี้ผมก็ไม่ได้ไปวิ่งแล้วนะ ผมก็จะมาทำงานเนาะ เพราะเมื่อวานมีลูกค้า 2 คนมาติดต่องานนะครับ ก็เลยว่าจะทำงานก่อนแล้วกัน แล้วก็ฟังพอดแคสต์ไปด้วยนะผม อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องที่ผมแนะนำนะครับ ก็ พิมพ์ไปว่า CYB นะครับผม ก็เป็นช่องพอดแคสต์ที่แบบเอาแนวคิดของคนสำเร็จต่างประเทศมานะผม อย่างเช่นเดวิด ก็อกกิน อีลอน แล้วก็แจ็คหม่าประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะ เพราะว่ามันดีมากๆอ่ะ ลองไปฟังกันดูนะผม ช่อง CYB โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำงานต่อให้เสร็จเลยนะครับ ก็ดึกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการกัวซาหน้านะครับผม ก็วันนี้นะครับ หลังจากที่ผ่านมาหลายวันหลายเดือนแล้วนะ ก็ผมรู้ว่าแบบตอนนี้ข้อเสียของผมที่ต้องปรับก็คือ ไม่ได้เขียนแผนนะครับ แผนแต่ละวันของผมอะแบบว่าวันนี้เรามีเป้าหมายอะไรบ้างที่จะต้องทำนะครับผม คือผมไม่มีแผนเว้ย แล้วพอมันไม่มีแผนใช่ไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าแต่ละวันเราจะทำอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นวันนี้ก็คือ ผมรู้สึกว่ามัน เปล่าประโยชน์ไปเยอะอยู่นะ แบบ ผมทำงานเสร็จ1งานแล้วใช่ไหม แต่ก็แบบ มีเวลาที่ผมไปนั่งเล่นมือถือทำอะไรแบบมันเรื่อยเปื่อยอะ มันก็มีบางจังหวะที่ไม่รู้นะว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าเราจะต้อง วางแผนแต่ละวันแล้วนะครับ ฝุ่นเริ่มหาย ไปเยอะมากๆเลยนะ เพราะว่า ฝนตกหลายรอบแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องวิ่งบ่อยๆแล้วแหละครับ ก็ลืมอัปเดตมานานเลยนะว่าผมยังฟังพอดแคสต์อยู่ทุกวันเลยนะผมคือถ่ายคลิปใช่ไหมผมจะไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมฟังพอดแคสต์ไม่ใช่อะไรหรอกครับผมลืมเพราะว่าผมชอบฟังตอนที่แบบทำอย่างอื่นไปด้วยเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ผมออกกำลังกายไปด้วยก็ฟังไปด้วยนะผม ช่องที่ผมชอบมากๆก็คือช่อง The Library นะครับก็เพิ่งลงคลิปใหม่เมื่อ15นาทีนะผมก็ผมออกกำลังกายด้วยก็มาฟังต่อเลยนะ
ความกล้าหาญเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมพูดบ่อย อยากจะประสบความสำเร็จก็ต้องกล้าหน่อย ความสำเร็จมันต้อง เสียภาษีอยู่แล้ว ความสำเร็จอย่างเช่น คุณต้องทำงานหนัก คุณจะใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปก็ไม่ได้ คุณต้องอ่านหนังสือแทนที่จะเอาเวลาไปดูสิ่งไร้สาระ หรือบางทีคุณอาจจะต้อง ทำสิ่งที่คุณมองว่ามันเป็นความฝันบางคนการพูดในที่สาธารณะก็ต้องใช้ความกล้า ความกล้าหาญแน่นอนครับสำคัญมาก